สรีภาพของประชาชนเนี่ยมันน้อยลงด้วยซ้ำแล้วก็ การไปต่อของนิรโทษกรรมการไปต่อของรัฐธรรมนูญเนี่ยมันดูจะมีความยากลำบาก ที่ เท่าเดิมยากลำบากกว่าเดิมหรือมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่า ทำยังไงที่ คือเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าครั้งนี้มันอาจจะเป็นการวัดคนที่ ยืนอยู่กับฝั่ง ที่เห็นว่าประชาชนต้องมีสิทธิเสรีภาพต้องมีประชาธิปไตยจริงๆกับคนที่เขาก็อาจจะยังไม่แน่ใจเขาก็อาจจะมีปัจจัยคำนึงถึงเรื่องอื่นๆซึ่งมันแปลว่าเราต้องทำงานมากขึ้น เรามองเห็นความยากลำบากของพ่อแม่พี่น้องเห็นหน้าอานนท์เห็นคนในเรือนจำอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ ก็ เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วและเราก็ต้องเผชิญแล้วเราคิดว่ามันก็ยังมีทางไป ไม่ได้ตีบตันเสียทีเดียวเพียงแต่ว่ามันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ
งั้นเรามาคุยกันเรื่องทางไปต่อดีกว่าคือตอนเนี้ยพรบสร้างเสริมสังคมสันติสุขไม่ชอบชื่อเลยอยู่ในชั้นสวเนาะ เข้าใจว่าเป็นชั้นกรรมาธิการของสวใช่ไหมครับ ผมอยากจะชวนพี่เมย์กับพี่มุดเนี่ยช่วยประเมินกันหน่อยว่า เอ้ยรวมทั้งพี่แจมด้วยพี่แจมมาอีกคนหนึ่ง คิดว่าจะเขาจะเอาร่างนี้ไหมรัฐบาลใหม่เนี่ยเขาจะเอาร่างไอ้สสชื่อยาวๆใช่ไหมหรือว่าเขาจะ เอาร่างใหม่หรือว่าเขาจะไม่เอาเลยจะแบบทิ้งเลย พี่แจมน่าจะอยากตอบก่อน
เราคิดว่าร่างเดิมน่าจะได้ไปต่อโอกาสสูง แล้วก็เพราะว่าเราก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขอะไรมากเพราะว่ามันอยู่ในขั้นสวแล้วสวส่วนใหญ่ก็ยังเป็นหมายถึงว่าเสียงสวส่วนใหญ่เป็นเสียงสวสีน้ำเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะคาดหวังว่าสวเห็นต่างแล้วมีการต้องกลับมาตั้งกรรมาธิการร่วมกับสภาล่าง แล้วค่อยโหวตกันอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นไปได้ลำบากก็คิดว่าน่าจะ ผ่านไปในชั้นสวถ้าเขาดึงกลับทันนะถ้าสถานการณ์คือเรื่องของเรื่องเนี่ยจริงๆกฎหมายมันตกไปแล้วแต่ว่ามันมีเวลาที่ครม.จะดึงกลับมาได้ภายใน60วันซึ่งถ้าเกิดว่าเขาคุยกัน set up ดีเรียบร้อยใดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอกาสที่จะดึงกฎหมายกลับทันก็เป็นไปได้แต่ว่าสมมติเขามันมีความวุ่นวายทางการเมืองซึ่งอาจจะเป็นปัจจัยอื่นๆก็ได้นะแต่ว่าเขาดึงกลับไม่ทันเนี่ยอันนี้จะทำให้กฎหมายตกไปเลยแล้วผลมันก็คือว่าจะต้องไปเริ่มใหม่ ที่ชั้นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งอันเนี้ยก็จะต้องผ่านกระบวนการใหม่ แต่ว่า เสียงส่วนใหญ่ของสสมันก็ อยู่ในฝั่งรัฐบาลอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอกาสที่มันจะไปเริ่มใหม่และแก้ไขเปลี่ยนแปลงจนแบบพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินและรวมทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่ามันเป็นไปได้ยาก แล้วมันก็จะทำให้มันแบบเนิ่นช้าต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคประมาณนี้ก่อนละกัน
ก็คิดว่ามันก็คงกลับมาแหละเพราะว่าอย่างที่อาจารย์อาจจะเล่าเพิ่มเติมได้นะคะก็คือว่าบรรยากาศในกรรมาธิการในชั้นสสเนี่ยมันก็เห็นว่าหลายๆพรรคเนี่ยมันมีความเห็นร่วมแล้วคือในประเด็นอื่นๆมันไม่ได้ถูกพูดถึงมากเท่ากับประเด็นเรื่องมาตรา 112 ใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยพอกฎหมายผ่านสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วเนี่ย สภาสูงเนี่ยจะไม่สามารถยับยั้งได้นะคะว่าสภาล่างทำอะไรมาเนี่ยก็อาจจะแค่แบบเตะถ่วงได้คือถ้าไม่เห็นชอบหรือว่าแก้ไขเพิ่มเติมกลับมาเนี่ยถ้าแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยก็อาจจะตั้งกมธ.ร่วมแล้วถ้าสุดท้ายแล้วอ่ะมันไม่เห็นชอบร่วมกันเนี่ยมันก็แค่เตะถ่วงไปอีก180 วันซึ่งอาจจะไม่ใช่แค่สำหรับคนที่อยู่ในเรือนจำนะคะว่ามันต้องรอกฎหมายผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คิดว่า ในช่วงที่ผ่านมาตอนที่มันตั้งกมธ.ในชั้นสวเนาะแล้วเนี่ยมันมีแปรยติสี่ยติเนาะก็เป็นของเข้าใจว่าเป็นสวเป็นศักดิ์เทวรานะคะแล้วก็เป็นคุณปริญญาแล้วก็มีคุณอังคณาและอีกคนนึงคือคุณรัชนีกรคนที่แปรยติเยอะที่สุดเนี่ยก็คือคน คุณรัชนีกรนะคะก็คือแปรยติในการที่จะแบบตัดเรื่องบัญชีท้ายออกไปซึ่งมันก็ค่อนข้างแปลกคือ มันหาหลักคิดไม่ได้ว่าทำไมเขาถึงตัดกฎหมายฉบับนี้เช่นแบบตัดความผิดพรบฉุกเฉินพรบชุมนุมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็งงๆนิดหน่อยว่าเอ๊ะตัดออกไปทำไมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งสุดท้ายเราก็เชื่อว่าในชั้นสวเนี่ยไอ้พวกบัญชีแนบท้ายพวกเนี้ยมันก็จะยังอยู่ตามเดิมนั่นแหละแล้วก็อาจจะ